สวัสดีครับแฟนๆ Absolute Used Car ทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับตองอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ เดือนเมษายนนะครับเราจะขอแนะนำเป็นรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผม Mazda 3 นะครับ Skyactiv นะครับ 2.0 ปี 2014 ครับผม รถเข้ามาใหม่นะครับอยากจะขอแนะนำและอยากจะขอรีวิวให้กับพี่น้องทางบ้านนะครับได้รับชมกันนะครับเผื่อใครหารถไปเที่ยวสงกรานต์ปีนี้นะครับเดี๋ยวจะขอแนะนำเลยนะครับจะอธิบายสั้นๆนะครับว่าภายนอกภายในเป็นยังไงบ้างสำหรับรถคันนี้นะครับโอเคเริ่มแรกนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็น Mazda 3 นะครับ 2014 นะครับผม Skyactiv เครื่องเบนซินนะครับเครื่องเงียบนะฮะ เร็วแรงนะครับไม่เสียงดังนะครับแล้วก็ ทรงปราดเปรียวนะครับตัวนี้เป็นตัวทรงแฮชแบ็กนะครับหรือว่าทรง 5 ประตูนะครับก็เป็นสีแดงนะครับแดงเขาเรียกว่าแดง Soul Red นะฮะตัวนี้สวยเป็นแดงประกายเลยนะครับถ้าโดนแดดนะครับผม ทรงปราดเปรียวนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ก็เดี๋ยวจะขออธิบายตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับเอาตั้งแต่ ด้านหน้าก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับจะไฟซีนอนนะครับหรือไฟโปรเจคเตอร์นะฮะตัวนี้เป็นไฟ daylight ด้วยนะครับ จะส่องสว่างนะครับกลางวันและก็กลางคืนนะครับผม แล้วก็จะเป็นไฟอัตโนมัตินะครับถ้าเราเข้าอุโมงค์หรือว่าที่ต่างๆที่มันมืดนะครับไฟเปิดให้อัตโนมัตินะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นกระจังหน้านะครับอันนี้เขาจะออกแบบเป็นทรงห้าเหลี่ยมนะครับนะฮะสังเกตดูนะครับ1 2 3 4 5อันนี้จะเป็นห้าเหลี่ยมทรงโครเมียมนะครับซึ่งเสริมความสปอร์ตให้กับรถคันนี้นะครับผม แล้วก็ตัดด้วยนะครับไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ไฟ daylight นะครับตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา ข้างล่างจะเป็นไฟสปอตไลท์นะครับผมแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะครับ สังเกตนะฮะ กันชนจะเป็นสีดำซึ่งตัดกับแดงจะ ให้ความสปอร์ตขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะครับผม ต่อมานะครับผม มาดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างนี้ครับระดับความเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็มาจนถึงประตูด้านหลังนะครับ เพิ่มความเรียวของรถนะฮะให้มีความปราดเปรียวนะครับสปอร์ตนะครับผม ตั้งแต่ด้านหน้ายันด้านท้ายเลยนะครับต่อมานะครับผม ก็จะเป็นยางนะครับตัวนี้จะได้ยางล้อขอบ 16 นะครับได้ล้อแม็กอัลลอยนะครับตัวนี้จะสวยมากนะครับล้อแม็กอัลลอยสีบรอนซ์เงินขอบ 16 นะฮะ ถ้าอยากจะเต็มซุ้มล้อแนะนำเป็นขอบ 18 นะครับแต่เราจะไซส์มาตรฐานนะครับขอบ 16 นะครับผมล้อแม็ก Mazda นะครับผม ต่อมาด้านบนนะครับตัวนี้นะเสาอากาศครีบฉลามนะครับตัวนี้ สวยมากนะครับตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นเดิมก็จะเป็นเสาแบบ ก้านนะฮะตัวนี้เป็นเสาครีบฉลามให้ด้วยนะครับ ปราดเปรียวเลยนะครับ มาดูด้านท้ายกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นทรงแฮชแบ็กหรือว่าทรง 5 ประตูนะครับ ด้านท้ายจะเป็นทรงตัดแบบนี้นะครับ ด้านท้ายก็จะมี ไฟทับทิมนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมี2ดวงครับ อยู่ตรงนี้อยู่ช่วงด้านข้างแล้วก็ด้านฝาท้ายนะครับ แล้วก็ด้านข้างหลังแล้วก็จะมีโลโก้ Mazda 3 นะครับ โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น Skyactiv อยู่ฝั่งโน้นนะครับ Skyactiv นะครับเทคโนโลยีนะครับ มาดู ด้านหลังกันเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันเลยนะครับ ตัวนี้แฮชแบ็กเปิดฝาท้ายได้นะครับผม ก็จะมีนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผม ก็จะมีฝาปิด กั้นสัมภาระนะครับ ตัวนี้นะครับก็เอาใส่ไว้ประมาณนี้นะครับ เราก็เก็บสัมภาระด้านหลังนี้นะครับ ต่อมานะครับ ดูห้องเก็บสัมภาระนะครับ ตัวนี้นะครับ จะได้บริเวณนี้นะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับผม แล้วก็ เปิดเข้ามาก็จะเป็นยางอะไหล่นะครับ ที่ขันล้อนะครับผม ที่ขันแม่แรงนะครับผม แล้วก็ยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบครันเลยนะครับผม แล้วก็แม่แรงอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ก็เปิดเอาเลยฮะ ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ สังเกตเลยฮะ แม่แรงตรงนี้ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินครบครันนะครับ เรียกได้ว่านะครับ ขับขี่ไปที่ไหนก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ยางรั่วยางแบน มีอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินให้เลยนะครับผม ต่อมานะครับ เราจะดูภายในกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้จะสวยแค่ไหนนะครับ Mazda 3 Skyactiv นะครับ ตัวนี้เป็นตัว S นะครับผม ตัว S ตัวนี้จะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมพร้อมกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เย็บด้วยตะเข็บแดงนะครับ เพิ่มความสปอร์ตหรูหราแล้วฮะ แล้วก็ ตัวเบาะนะครับ ตัวนี้นะครับจะกว้างนะครับ เวลานั่งขับไกลๆนะครับ จะไม่เมื่อยนะครับผม ก็เสริมความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับ พวงมาลัยตัวนี้จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม แล้วก็ มีปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ รับสายต่างๆ เร่งเสียงลดเสียงเลื่อนช่องต่างๆนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้ให้นะครับ แถมทั้งด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่มกระจกนะครับ ปรับ ไฟฟ้า 4 บานเลยนะครับ central lock นะครับ ตัวล็อกกระจกนะครับ แล้วก็ ตัวปรับกระจกนะครับ ซ้ายขวาและพับกระจกเวลาถอยเข้าซองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันเบื้องต้นนะครับ เชิญครับสำหรับ Mazda 3 ตัวนี้นะครับ ก็จะมีกุญแจนะครับให้ 2 ดอกนะครับ ก็เป็นกุญแจหลักแล้วก็กุญแจสำรองนะครับ แบบ keyless นะครับ ก็ไม่ต้องใช้กุญแจบิดแล้วนะครับ ต่อไปสตาร์ทรถกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะได้เป็น push start นะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ปุ๊บหน้าจอทุกอย่างก็เริ่มทำงานนะครับ ตัวนี้ได้หน้าจอ 7 นิ้วนะครับ ระบบสัมผัสนะครับ ลื่นนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นแอร์นะครับ ตัวนี้จะได้ระบบแอร์ดิจิตอลนะครับ ก็ กดเข้าไปเลยนะครับ ระบบต่างๆก็จะเริ่มทำงานนะครับ ตัวนี้จะมี 2 ระบบนะครับ ก็จะเป็นระบบเย็นแล้วก็ระบบ ฮีเตอร์นะครับ อันนี้สำหรับเมืองนอกเขานะครับ ก็เมืองไทยของเราเมืองร้อนอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ระบบความเย็นไปเลยนะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นปรับระดับนะครับ ตัวนี้จะได้เป็น CD ให้ด้วยนะครับ แผ่น CD อยู่ด้านใต้นี้นะครับ สมัยนี้นะครับ ถ้าเราไม่เล่น CD แล้วก็ จะมีตัว USB แล้วก็ ตัว Bluetooth นะครับ ก็สามารถเล่นผ่านมือถือได้เลยนะครับ ก็ดูฟังก์ชัน ด้านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับ การสื่อสารนะครับ Navigator นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็แสดงผลชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีตัวควบคุมนะครับ เราไม่จำเป็นต้องควบคุมตรงพวงมาลัยนะครับ ก็สามารถ ควบคุมตรงแผงตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นแผงสปอร์ตนะครับ เหมือนรถยุโรปเลยนะครับ ก็จะมีเป็นปุ่มควบคุมนะครับ ปุ่ม Navigator นะครับ ปุ่ม Home นะครับ ก็เร่งเสียงลดเสียงสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ เราปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ สะดวกสบายครบครันเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมก็ พวงมาลัย multifunction นะครับ เร่งเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับ พร้อมนะครับ ระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับ แล้วก็ เป็นตัว รับสายและวางสายเวลาเราเชื่อมต่อมือถือเข้ากับตัวเครื่องนะครับผม ก็สะดวกสบายครบครันเลยนะครับ ภายในคันนี้นะครับผม ต่อมาดูเบาะด้านหลังกันนะครับ เชิญครับ เบาะด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ มีความกว้างนะครับ นั่งผู้โดยสารด้านหลังนั่งสะดวกสบายนะครับ ไม่เมื่อยนะครับ เป็นเบาะหนังนุ่มๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับนะฮะ สวยหรูนะครับคันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ มาดูห้องเครื่องพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ห้องเครื่องสวยมากเลยนะครับ รับรองไม่มีชนมาแน่นอนครับ และไม่มีจมน้ำมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละจุดเลยนะครับ สังเกตได้เลยนะครับมา แพนไปรอบๆเลยนะครับคันนี้นะครับผม Mazda 3 Skyactive นะครับเบนซินนะครับ เครื่องแรงเร็วเงียบนะครับ กริบกริบไปเลยนะครับ สังเกตได้นะครับ น็อตทุกตัวนะครับ ไม่มีขยับครับผม อุปกรณ์ต่างๆ อยู่ครบหมดเลยนะครับ เครื่องไม่เป็นสนิมนะครับ ไม่ว่าจะซอกไหนนะครับ สังเกตได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเป็น Mazda นะครับเบนซิน Skyactiv G เครื่อง 2.0 นะครับ 165 แรงม้านะครับ 6,000 รอบนะครับต่อนาทีนะครับ แถมยังนะครับ รองรับน้ำมัน E85 ได้ด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ รับรองใครที่ได้ไปนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ให้สมรรถนะดีนะครับ รวดเร็วทันใจประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจจะออกรถนะครับ คันนี้นะครับ Mazda 3 นะครับ 2.0 ตัว S นะครับ ปี 2014 นะครับ วันนี้นะครับเราจะขอเสนอนะครับ ราคาคันนี้นะครับ 449,000 บาทครับ 449,000 บาทครับ มาเอาไปเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ จะผ่อนประมาณ 8,000 นิดๆนะครับ ฟรีดาวน์สำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดี เอาไปเลยครับ ฟรีดาวน์ไม่ต้องดาวน์สักบาทเลยนะครับ ออกรถที่นี่ออกรถง่ายนะครับ เอกสารต่างๆนะครับ ขึ้นอยู่ตามนี้เลยครับ เอกสารนะฮะ เอาแล้วแต่อาชีพของลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจออกรถนะครับ ติดต่อมาทางเพจร้านนะครับ รถมือสองเชียงใหม่แอปสุดยุทธคาได้เลยทุกวันทุกเวลานะครับ ทางทีมงานของเรานะครับ จะคอยให้คำปรึกษาและคำแนะนำในการออกรถครับ เอกสารยื่นง่ายได้ทุกอาชีพครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวเป็นคันไหน โปรดติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เอาแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และไปยุทธด้วยครับ เข้ามากดแชร์ กดไลค์กันให้เยอะๆเด้อครับ
1 2 3
เข้ามากดแชร์